SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟที่ไม่ได้ผลิตซุ้มไว้เพื่อขายกาแฟอย่างเดียวนะคะ และนี่ก็คือร้านกะหรี่ปั๊บค่ะทุกคน ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ขายได้แค่กาแฟนะคะขายข้าวขายไข่เจียวขายขนมอะไรก็ได้หมดเลยค่ะสำหรับซุ้มตัวนี้นะคะ
จะ ค่ะ
ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นซุ้มเมทัลชีทสีขาวสวยมากๆเลยค่ะ และยิ่งเจอกับป้ายกะหรี่ปั๊บคือสวยเวอร์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
บาร์กว้างพิเศษเลยค่ะทุกคนลูกค้าอยากได้บาร์กว้างๆพิเศษนะคะ เพื่อไปตั้งตู้กะหรี่ปั๊บค่ะ และนี่นะคะ ไปพร้อมกับชั้นวางของสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟเดินท่อร้อยสายอย่างดีเลยค่ะ ดวงไฟฝังฝ้าสี warm light แบบนี้เลยนะคะ ศูนย์ควบคุมไฟเป็นเบรกเกอร์นะคะ ปลอดภัยแน่นอนหน้าต่างเปิดออก สาม ด้านเปิดออกยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดร้านคนเดียวได้เลยค่ะ ด้านข้างเปิดออกนะคะ มีโซ่ห้อยแบบนี้เลยจ้า ใครๆนะคะก็ติดใจนะคะ เมื่อสั่งซุ้มจาก SK ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของค่ะ คิดอะไรไม่ออกบอก SK ได้เลยค่ะ